อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ้านเราอะค่ะมีหลักเกณฑ์ในการทาสีภายในและก็ภายนอกยังไงบ้างนะคะ
ครับ เรื่องสีโดยภาพรวมแล้ว
ค่ะ
ต้องใช้สีที่สว่าง
ค่ะ
ไม่ว่าภายนอกหรือภายใน อันนี้อันนี้ข้อที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
แต่สำหรับภายในนั้น
ค่ะ
ต้องสีสว่างอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ว่าอยู่หน้าหาหน้าบ้านหันไปหันไปทิศไหน
ค่ะ
ในบ้านก็ต้องเป็นสีที่สว่าง
ค่ะ
แล้วเราชอบสีอะไรได้หมด อยู่ที่เราชอบ
อืม ต้องถูกกับดวงไหมคะ
ไม่จำเป็น
ค่ะ
แต่ต้องให้มันสว่าง
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเราทาสีแล้วมืดๆเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้เราอยู่แล้วเศร้าโศก
อืม
แต่ถ้าสว่างสว่าง เราเราอยู่แล้ว เราก็จะก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
คือคือถ้าสว่างก็ทำให้เราเราใจดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ครับถ้าภายในต้องเน้นเน้นตัวนี้เป็นสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปดูทิศทาง
ค่ะ
แต่ถ้าภายนอกต้องดูทิศทาง
ค่ะ ค่ะ
เช่น หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ค่ะ
ข้างหลังคือทิศตะวันออก
ค่ะ
เพราะงั้นทิศตะวันออกเนี่ย
ธาตุไม้
มันเป็นไม้
ค่ะ
ตะวันตกมันก็เป็นทอง
ทองค่ะ
เพราะงั้นถ้าเราใช้หลังคาข้างนอกเป็นเป็นเป็นธาตุน้ำมันก็จะจะจะทองให้น้ำน้ำให้ไม้ ก็จะเกื้อหนุนต่อกัน ก็จะเป็นกลางของบ้านเรา
ค่ะ
ระหว่างระหว่างทิศเป็นกลาง
ค่ะ
พอเป็นกลางเขาเรียกว่าเกื้อหนุนนะปรับสมดุลเพราะงั้นหลังทิศตะวันตก
ค่ะ
หน้าทิศตะวันออก
ค่ะ
ควรจะเป็นเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำก็ได้แก่
ค่ะ
สีฟ้า สีน้ำเงิน
สีเทาได้ไหมคะ
สีเทา
ค่ะ
สีดำแต่สีดำไม่มีใครใช้กันนะ
ค่ะ อืม
มันก็จะไม่ค่อยดี
อืม
เพราะงั้นก็คือสีเทามันเป็นสีสว่าง
ค่ะ
สีฟันบุหรี่
ค่ะ
สีฟันบุหรี่ก็ธาตุน้
ค่ะ
ำนะหรือสีฟ้า
ค่ะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินก็ยังเข้มไปนะ
ค่ะ อืม
ครับ แต่หลังคาเนี่ยสีน้ำเงินได้
ค่ะ
ครับบ้านก็น่าจะเป็น
ดัง ค่ะ
เป็นเป็นสีฟ้าหรือสีฟันบุหรี่
ค่ะ
นะอันนี้ดีที่สุด
อืม
แต่ถ้าถ้าตั้งอยู่ทิศตะวันถ้าตะวันหลังบ้านทิศตะวันออก หน้าบ้านทิศตะวันตก หลังบ้านทิศตะวันตกหน้าบ้านทิศตะวันออก
อืม
ใช้สีแบบสีเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
เหนือใต้
แต่หน้าบ้านทิศใต้
ค่ะ
หลังบ้านทิศเหนือ
ทิศเหนือ
หรือหน้าบ้านทิศเหนือหลังบ้านทิศใต้
ทิศใต้ ค่ะ
เพราะงั้นก็ต้องก็ต้องใช้สีเป็นธาตุไม้
ค่ะ
ครับเพราะน้ำจะให้กำเนิดไม้
ค่ะ
ไม้ก็ให้กำเนิดไฟ
ค่ะ
ก็เป็นตัวกลาง
ค่ะ
เป็นตัวเกื้อหนุนต่อกัน
อืม
ครับเพราะงั้นไม้คืออะไรไม้คือสีเขียว
สีเขียว
เพราะงั้นเช่นเราหลังคาใช้สีเขียว
ค่ะ
รอบบ้านเราก็ใช้สีใบไม้อ่อน
อืม
ๆนะก็ก็ก็มันก็จะมันก็จะสว่าง
ค่ะ
แล้วก็จะดูดี
ค่ะ
แต่ถ้าเขียวมากไปเลย
ค่ะ
มันก็จะดูไม่ดี
ค่ะ
ครับนะก็คือเป็นกรณีแบบนี้
ค่ะ
หรือบางทีเราเอ่อเราสีที่ว่ามันมันมาเป็นคู่สมพงษ์เนี่ยเราไม่ชอบ
ค่ะ
แต่เราชอบอีกสีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะงั้นเราชอบอีกสีหนึ่งเราทาสีที่ให้มันสมดุลไว้ที่ขอบคิ้วได้ตอนขอบตรงคิ้ว
อืม ค่ะ
นะทาสีสลับลงไป
ค่ะ
ก็ก็จะเกิดก่อให้เกิดสมดุลได้
อืม
ครับ
อย่างกรณีที่ต้องทาสีเขียว เราก็ทำเป็นขอบคิ้วเป็นสีเขียวแทน และส่วนอื่นก็เป็นสีขาวได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็หลังคาเราก็ใช้เป็นสีเขียวได้
ครับ
แบบนี้ก็สมดุลดี
ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์